เอาครับมานะครับมาชมกันนะครับ
Ready? Go!
นี่คือการแข่งขัน เกม Free Fire นะครับ
เอ้ยซื้อไอ้วอลให้พี่ไผ่ด้วย
3 ต่อ 3นะครับ แข่งขันแบบ3ต่อ 3นะครับ มาแล้วนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ มาเบิ่งกันเด้อ
พี่ไผ่ไม่มีไอ้วอลดูดิ
พี่ไปบอก บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่เก่งแล้วบ่ต้องใส่คนว่า อ้าวครับคู่ เจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอคู่แข่งแล้วครับ คู่แข่งบอกเอ้ยจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน น้องกรบอกว่า
เฮ้ยพ่อเขามีฝีมืออยู่นะ
น้องกรบอกว่าเดี๋ยวจะสอนสักหน่อยว่าของจริงเป็นยังไง อ้าวโดนครับโอ้โห
เขาโคตรมีฝีมือเลย
โอ้โหของจริงของจริง โอ้น้องมังกรตัวคนแรกครับโอ้โห
พ่อฝีมือจัดประหลัดบอก
โอ้โห โอ้ครับล้มไปสองใช่ไหมทีมเรา โอ้โหเก่งมากครับโอ้เหลือพี่ไปคนเดียวนะครับ
เฮ้ย พี่ไผ่ระวังพี่ไผ่ระวังหลังโอ้โห
โอ้โหของจริงของจริงของจริงอ๋อทีมน้องมังกรโดนไปแล้วเมื่อกี้ครับย่อยยับย่อยยับย่อยยับ
มีไอ้วอลไหมอ่ะไม่มีไอ้วอลเลย
เอานะครับ
ซื้อไอ้วอลให้วอลหน่อย
ไม่มีเหมือนกันก็บอกว่าไม่มีเหมือนกัน
เอาสักทีพอ
เอาไม่ต้องครับไม่ต้องใช้วอลครับใช้ฝีมืออย่างเดียวครับ
มีครับขอให้ผมชนะด้วยเถอะ
แม่นๆหน่อยแล้วกัน ก็พยายามเกาะคนที่มีไอวอลไปด้วยกันแล้วกัน นะครับชมกันต่อนะครับโดนนำมาแล้วครับ1-0นะครับ โอ้โหนำมาเบิ่งกันเด้อเป็นจังสี่ต้องถอน อ้าวอยู่ใสนะครับอยู่ใสเด้อ มันก็สิแล่นไปหาเด้อนะครับเด้อ สิแล่นไปหาแล้วอยู่ใสนอ อ้าวรอบนี้ ไม่ประมาทให้แล้วนะ อ้าว หาย
โอ้โห
โอ้โห
ตึงจัดประหลัดบอก
โอ้โห
ประหลัดต้องบอกว่าตึงจัด
นาดฝลัดลาออกจังกลับมาบอกตึงจังซี่มันต้องถอนตึงจังซี่มันต้องถอน ทีมเฮ้าอยู่ใส่นออยู่ใส่นอ โอ้เขาช่วยกันยิงดีมากเลยนะ ช่วยกันยิงดีมากเลยโอ้โหโอ้โห
แตกหนึ่งตัวสวยพี่ไงครับพี่ไงพี่ไง
มืออย่าบังมืออย่าบังจอครับ มาชมกันต่อครับ
ถ้าตึงแบบนี้ ยิงได้ซ้ำเลยนะเนี่ย
ครับอ้าวครับโอ้โหเขาชนะแล้วครับ โอ้โหชนะแล้วครับ
พอดูจากการนะเขาโคตรตึง
อ้าวเหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อพี่ไป
ไม่ใช่ พี่ไผ่เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียวครับ อันที่3 รุม 1ใช่ไหม
2 รุม 1
2 รุม 1ครับ มีไปว่า
เออ
เอามาแล้วครับ
โอ้โห
โดนอะไรตายนี่
โดนแกยิงตายเนี่ย
โอ้ของจริงของจริงของจริง โดนนำมาแล้วครับ2-0เกมครับโอ้โห ทางนู้นบอกว่าซ้อมมาตั้ง2 ปีนะครับ ซ้อมมาตั้ง2 ปีแล้วก็ นะครับแล้วก็จะเขาว่าสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับซ้อมมา2 ปีนะครับ น้องมังกรจะแก้เกมยังไงครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์แล้วทีมนะครับจะแก้เกมยังไงครับ ต้องยิงให้แม่นๆนะครับ แล้วก็ระวังครับเพราะว่าเขาอยู่กัน3 คนนะครับเขาอยู่ครับ ต้องเก็บทีละตัวนะครับเก็บทีละคนนะครับ ไป ต้องเก็บทีละคนนะครับ เอาเจอแล้ว
เอาเฮ้ย
เอายิงจากด้านหลังครับโอ้โหซ้อนครับซ้อนครับ โอ้โห
ซ้อนเลยโอ้โหตึงจัดอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยระวังหลังเลยนะนายระวังหลังนาย
ไม่ต้องครับเก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องบอกครับเขาบอกว่างี้ครับ ไม่ต้องกลัวครับอ้าวไปครับ โอ้เก่งของจริงครับนี่เก่งของจริงครับอ้าว
ประหลัด ตึงจัดประหลัดบอกประหลัดขนาดประหลัดเราออก
โอ้โห โอ้โห
บอกว่าตึงจัดเอากดไลค์ทุกคนเลยทุกคนต้องกดไลค์ให้ด้วยนะ
ก็ว่าซ้อม คอยซ้อมมา 2 ปีคอยมาเพื่อสิเฮ็ดเจ้าโดยตรงเลยเขาว่างี้นะครับ โอ้ยคอยมาเพื่อเฮ็ดเจ้าเลย เอาครับ จะแก้เกมยังไงครับโอ้โห ทางโน้นยิงกระจายครับ โอ้โห โอ้โหเอาครับเอาพี่ไผ่ครับพี่ไผ่เฮ็ดจังใส่ครับเฮ็ดจังใส่ครับโอ้โห
พี่ไผ่อย่าเล่นปืนนี้ดิ โอ้ โห
โอ้โหของจริงของจริงของจริง ตอนนี้โดนไป 3-0 แล้วเด้อครับ
เอาให้ทุกคนอย่าเล่นระเบิดดิ
ตอนนี้โดนไป 3-0 แล้วเด้อครับโอ้โหจะแก้เกมกันยังไงเนาะครับท่านี้ครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์และทีมนะครับโอ้โห ทางนู้นบอกว่า โอ้ทำไมอ่อนจังเลยกระดูกอ่อนมากเลยเขาว่างี้ครับ
771ของฝ่ายน้องชาย
เขายังไม่รู้ครับ เขายังไม่รู้ว่าน้องมังกรว่าอ่อยให้เฉยๆรอบนี้เอาจริงแล้วอ้าวครับมาครับเบิ่งกันต่อนะครับเบิ่งกันต่อ ให้รู้บ้างว่าไผ่เป็นไผ่ อยู่ใสอยู่ใสครับ
เฮ้ยหมอกขยับดิหมอกเฮ้ย หมอกเพื่อนชายขยับหน่อยไหมเอองั้นแหละ
อ้าว ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อนะครับ โอ้โหนี่คือการแข่งแบบ 3-3 นะครับ เดี๋ยวคลิปยาวๆครับคุณพ่อจะเอาไปลงในช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ชาญพนมรุ้งบุรีรัมย์นะครับผม ไปช่วยกันครับกดไลค์กดแซ่นะครับกดไลค์กดแซ่กดปักตะไคร้นะครับ
โห
อ้าวไปแล้วครับ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับหาทีละนิดทีละนิด อ้าว อ้าวเอา เอาโอ้ตุน อ้าวตุนโอ้ตุนเล่นกระโดดหลบเว้ย เล่นฉลาดดีว่ะ คือนะโอ้
โว้ยยิงมาจากไหนอ่ะ
ยิงมาจากข้างล่างเลยเนาะนี่ไงยิงนี่ไง
โอ้พี่ไผ่เอ้าโอ้พี่ไผ่แตกหมอก
โอ้หมอกครับโดนหมอกใต้ โอ้ เหลือคนเดียวครับ
โอ้โห
โอ้ 4-0ครับโอ้ยของจริงเลยย่อยยับเด้อย่อยยับเด้อ3-3นี่ย่อยยับแล้วโอ้ของจริงของจริงของจริง
พูดตึงทุกคน 771ก็ยังดีตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ครับ ตั้งใจนะครับ อย่า 7-1ได้ยังไงครับมันต้องตีเสมอ4-4สิครับ ห้วย เอาครับมาดูกันต่อนะครับให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อนะครับ
77444 ก็ได้
เอาน้องมังกรตั้งใจเล่นครับจะฟอยไลน์ครับ เอา ค่อยๆเก็บทีละตัวนะครับเขาจะไปกันเป็นทีมนะครับ ที
เฮ้ยนายมานี่นาย มาอยู่กับเรานาย
มนั้นนะครับทีมนั้นเขาสิไปกันเป็นทีมเขาสิซอยกันยิ่งนะครับซอยกันยิ่ง ซอยกันยิ่งซอยกันเติมนะครับคนหนึ่งวิ่งหน้าคนหนึ่งวิ่งหลังนะครับดักหน้าดักหลังนะครับ เราก็ต้องวางแผนกันนะครับไปซอยกันดักหน้าดักหลังเอาไปมังกร มาแล้วมาแล้วครับ แลนโหลดแลนไปยิงโหลดนี่เห็นไหมเขาดักหน้าดักหลังใช่ไหม หลบตั้งไอ้โบหน่อย มังกร เอา เลย เก็บสักตัวหนึ่งได้มังกรเอาตัวหนึ่งเก็บคนละตัว เอ้า
เอาเฮ้ย
ใครเล่นระเบิดนี่
ไม่รู้
โอ้บอเล่นระเบิดเด้อเข้ามาให้เล่นระเบิด
ฝั่งนั้นเล่นระเบิดชัวร์
อ๋อไม่เล่นระเบิดเด้อ
โอ้โห
5-0เลย
เมื่อกี้ใครเล่นระเบิดเมื่อกี
ของจริงของจริงของจริงโอ้โหโดนนำมาแล้วครับโดนนำมาแล้วครับ 5-0 ครับ
้ โอ้พี่แกอย่าเล่นระเบิดดิ พี่อย่าเล่นระเบิดขอร้องขอร้องขอร้อง
โดนไป5-0แล้วครับของจริงนะครับของจริงครับ
ขอร้องขอร้อง อย่าเล่นระเบิดนะขอร้องเราเป็นคนสันติ
นะครับ ไม่ต้องเล่นระเบิดนะครับเพราะระเบิดนี่มันแรงครับมันจะแรงหลาย คือแรงครับคือเขาโยนกลับมานะมันแรงเราโยนไปบ่แรงหรอกเราโยนมัว เอาครับไปชมกันต่อนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณพ่อต่ำเตือจึง เอานะครับอยู่ใสครับอยู่ใสครับมาเลยครับ เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วนะครับ เอาจริงแล้วครับ
เฮ้ยอยู่ทางผมสองตัวเลย
เอาลองค่อยๆขยับใจเย็น โอ้ โอ้ ค่อยๆขยับ ไปซอยพี่เขายิงแน่
โอ้โห้
โอ โอ้
โอ้โห
6-0แล้วย่อยยับย่อยยับย่อยยับขนาดเลย
โอ้
โอ้ตำเตื้อตำเตื้อตำเตื้อนำไป6-0นะครับนี่คือการแข่งแบบ3-3นะครับ
เจ้า เราว่าตัวไหนเป็น
โอ้จะแก้เกมยังไงครับ
ตัวถ่วงของทีมนายตัวเนี้ยตัวถ่วงของทีมเอาไป
จะแก้เกมยังไงนะครับ
เอาปืนไปเอาปืนไป เอาปืนไป
ไปครับ อย่าเล่นระเบิดเด้อครับเอาให้ชนะเด้อเอาตีเสมอให้ได้เด้อครับ น้องมังกรบอกว่าเล่นมาไม่เคยแพ้สักเอ้ยไม่เคยแพ้ 7-0 ตั้งแต่เล่นเกมฟรีไฟมานะครับ โอ้โห เออ
พ่อแพ้ 7-0 ก็ไม่เป็นไรหรอกเล่นแบบขำๆ
โอ้เล่นแบบคำๆใช่ไหมครับ โอ้นี่คือของจริงนะครับ
แต่หนูไม่ขำ
เขาซ้อมมาตั้ง2 ปีเขาว่าเพื่อมาเล่นกับน้องมังกรโดยตรงเลยนะครับซ้อมมา2 ปีนะครับ ซ้อมแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนมา2 ปีเลยนะครับ เนี่ยโอ้โห
พ่อ แล้วการฝึกในโซนฟรีสไตล์คือหนูไม่มีความหมายเลย
ไปครับ
การฝึกในโซนฟรีสไตล์ขอให้มาในโหมดนี้ด้วยเถอะ
เอามาแล้วเอาก่อนตั้งใจ เฮ้ย
ว้า
ใครโยนระเบิดเนี่ย โอ้ยอย่าเล่นระเบิดเลยสงสารน้องมังกร เพราะน้องมังกรอะ อ่อยให้ แต่ห้ามเล่นระเบิด
พี่เปิด skill นี้ไว้เพราะมันจะเพิ่มเลือดให้ผมด้วย
เอาก็มาเบิ่งกันต่อนะครับ
เอาเว้ยโอ้โหเขาขังหมอกอ่ะ โอ้โหดูดิจะแพ้อยู่แล้วเนี่ยแพ้ไหมแพ้ไหม้
โอ
แพ้
ย่อยยับครับโอ้ของจริงของจริงของจริงย่อยยับเลยครับโอ้
7-0 โอ้โห ตึงจัดอ่ะคือผม
สัมภาษณ์นะครับเป็นอย่างไรเนาะครับ
คือเขาเล่นระเบิดไง
เขาเล่นระเบิดด้วย แล้วเขายิงแม่นไหมครับ
ก็แม่นนะ
โอ้นี่เจอของจริงนะครับนี่คือของจริงเด้อครับนี่
แต่แกเล่นลุงไง
เขาซ้อมมาตั้ง2 ปีเด้อเจ้าของ
เหรอ พ่อรู้ได้ไง
จริง เขาบอกพ่อมาซ้อมมา2 ปีเพื่อมาเล่นกับมังกรเลยเนี่ย
2 ปีพ่อยังไม่ถ่ายคลิปเลยดิ
โอเคครับเอาเดี๋ยวไปแก้เกม
2 ปีพ่อยังไม่ถ่ายคลิปเลยดิ
เดี๋ยวไปแก้เกมต่อไปนะครับโอเคครับ